สวัสดีค่ะ วันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาดูมุมมองทองคำตามแบบฉบับของสี่สหายเทรดเดอร์กันค่ะ เริ่มต้นที่ Time Frame Week นะคะ ใน Time Frame Week ก็ยังคงมีทิศทางขาขึ้นเนาะ ราคากับ อี เอ็ม เอ ตอนนี้ค่ะ เริ่มที่จะทันกันแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนตัวนะคะมองว่าตอนนี้การเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยเริ่มที่จะเป็นชุดการเคลื่อนที่ท้ายๆแล้ว ส่วนตัวมองว่ามีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะพักตัวพอๆกับทิศทางก่อนหน้า การพักตัวตรงแถวๆนี้แล้วก็ขึ้นต่อตามทิศทางเดิม อาจจะเป็นชุดสุดท้ายหรือยังไงเดี๋ยวว่ากันไปอีกทีนึง แล้วก็พอขึ้นไปเนี่ยอาจจะเกิดสัญญาณ Classic Divergence บ่งบอกว่าเป็นช่วงท้ายช่วงปลายของการเคลื่อนที่ก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะมองมองตอนนี้ใน Time Frame Week ก็คือเป็น sideway เพื่อขึ้นต่อตามทิศทางเดิมเนาะ อ่าเดี๋ยวพอ drop มาที่ Time Frame Day นะคะ พอ drop มาที่ Time Frame Day นะคะ จากเดิมที่ อี เอ็ม เอ เขาช้อนอยู่ด้านล่าง ตอนนี้ค่ะราคาปรับตัวลงมา แล้วก็เกิดสัญญาณ Classic Divergence บริเวณแถวๆนี้ด้วย เกิดสัญญาณ Classic Di ราคาลงมาทำลาย Demand Zone ฝั่งซ้ายมือทั้งหมดนะคะ แล้วก็ อี เอ็ม เอ พาดผ่านกลาง ถึงแม้ว่าจะเกิดสัญญาณ Hidden ด้วยก็ตาม แต่ว่า อี เอ็ม เอ ของเขาเนี่ยไม่ได้ support ให้ buy นะคะ เพราะฉะนั้นใน Time Frame นี้นะคะ ส่วนตัวมองว่าเป็นกราฟ sideway ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่เราวิเคราะห์กันไว้ใน Time Frame Week นะคะว่า Week เนี่ยกำลังอยู่ในกรอบ sideway อ่ะ แล้วใน Time Frame นี้นอกจากสัญญาณ Hidden อี เอ็ม เอ ตัดกลางแล้วมีอะไรบ่งบอกเราอีกนะคะ ก็คือจากเดิมนะคะที่ราคาปรับตัวลงมาด้วยมีความเป็นทิศทางขาลงอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีแนว Supply Zone อยู่แถวๆนี้นะคะ ตอนนี้ราคาเขาปรับตัวขึ้นไปด้วยความเร็วแรงชันเลย สามารถทำลาย Supply Zone ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ไปได้แล้วนะคะ บ่งบอกว่าชุดการเคลื่อนที่ที่ลงมาฝั่งซ้ายมือตรงนี้ค่ะ จบชุดการเคลื่อนที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้กำลังเคลื่อนที่เป็นชุดฝั่งขวา บวกกับมีแนวรับนะคะ หรือว่า Demand Zone อยู่บริเวณแถวๆนี้ แล้วก็มีแนวต้านถัดไปเนี่ยค่ะ อยู่เป็นบริเวณตรงนี้นะคะ ซึ่งตอนที่ราคาขึ้นมาเนี้ยค่ะ ไม่ได้เกิดสัญญาณ Hidden Divergence อะไรนะคะ บ่งบอกว่าไอการที่ขึ้นมาเป็นแท่งเขียวขึ้นมาตรงเนี้ย มีสถานะน่าจะเป็นเทรนด์มากกว่า เดี๋ยวเราจะ drop ลงไปใน Time Frame สี่ ชั่วโมงนะคะ พอ drop ลงมาใน Time Frame สี่ ชั่วโมงนะคะ สิ่งที่เห็นเลยจากเดิมที่ Day ใช่ไหมคะ ราคาขึ้นมาด้วยเป็นแท่งเขียว พอ drop มาเราก็จะเริ่มเห็นการเคลื่อนที่ของเขาก็คือมีการขึ้นพัก ขึ้นพักขึ้นอย่างนี้เนาะ ประกอบกับสองสวิงสุดท้ายของเขาตรงนี้ค่ะ เกิดสัญญาณ Classic Divergence ส่งผลให้ราคาปรับตัวลงมาด้วยความเร็วแรงชัน แล้วก็สามารถทำลาย Demand Zone ฝั่งซ้ายพวกนี้ไปได้นะคะ ประกอบกับราคาใน time frame นี้เองก็เป็นตัดกลาง อี เอ็ม เอ เขาก็ตัดกลางด้วยนะคะ บ่งบอกได้ว่าใน time frame เอช สี่ เองนะคะ ถึงแม้ว่าจะทำสองสวิงตีลงมาได้แบบนี้ มีทิศทางขาลง อี เอ็ม เอ support หน้า sell มากกว่า เป็นตัดกลางที่กดลงเนาะ แต่ก็ยังบอกอะไรที่เราชัดเจนไม่ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เราเองก็เกิดสัญญาณ hidden ด้วยเช่นกัน นี่ hit แต่ว่า อี เอ็ม เอ ไม่ support นะคะ บ่งบอกว่าการเคลื่อนที่ลงมาสองสวิงตรงนี้ค่ะ เป็นการเคลื่อนที่ด้วยความเป็น sideway เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวจะขอตีกรอบ sideway เอาไว้ก่อน ตรงนี้แนวรับแนวต้านเนาะ แล้วก็ขอตีแนว supply zone บริเวณนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะ drop ไปใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะคะ พอ drop มาที่ time frame หนึ่งชั่วโมงนะคะ สิ่งที่เราเห็นก็คือ ตอนนี้ราคาสามารถทำสองสวิงตีลงได้แล้วเนาะ แล้วก็ อี เอ็ม เอ เนี่ยเขายังคง support แล้วก็กดอยู่ด้านบนนะคะ เพราะฉะนั้นมองมุมมองส่วนตัวนะคะ ก็คือราคาตอนนี้กำลังเกิดการพักตัวอยู่ ซึ่งเขาเกิดสัญญาณ hidden divergence กับสวิงนี้เรียบร้อยแล้ว การพักตัวขนาดพอๆกันกับด้านบนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมุมมองตอนนี้ก็ยังมีโอกาสที่ราคาเขาจะปรับตัวลงอีกหนึ่งชุด แล้วค่อยมาเกิดสัญญาณ Classic Divergence ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้มุมมองแรก กับอีกมุมมองหนึ่งนะคะ ก็คือราคาลงมาเกิดสัญญาณ Hidden ใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่สามารถทำ New Low ได้ ราคาอาจจะกลับตัวลงมาใช้โซนต้นกำเนิดบริเวณนี้ แล้วเริ่มที่จะแสดงอาการออกข้างอย่างนี้ อี เอ็ม เอ จากเดิมใน Time Frame นี้ที่กดอยู่ด้านบนจะเปลี่ยนมาเป็นเริ่มตัดแล้วก็เริ่ม support ช้อนลงอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใน Time Frame นี้มองได้ทั้งสองมุมมองเลย เดี๋ยวเรา drop ลงไปดูใน Time Frame ย่อยอีกทีหนึ่งนะคะว่ามุมมองไหนณตอนนี้ปัจจุบันนี้ที่มีความชัดเจนมากกว่ากันนะคะ อ่ะ พอ drop มาใน Time Frame เอ็ม สิบห้า นะคะ สิ่งที่เห็นนะคะก็คือราคาเขาเกิดสัญญาณ Classic Divergence บริเวณแถวๆนี้นะคะ แล้วก็ราคาสามารถขึ้นไปทำลาย Supply Zone บริเวณนี้ไปได้แล้วด้วย บ่งบอกได้ว่าราคาฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยคนละชุดการเคลื่อนที่แน่นอนนะคะ ตอนนี้ราคาปรับตัวขึ้นไปและเกิดสัญญาณ Hidden ด้วยนะคะกับสวิงนี้ นี่ Hit แล้วนะคะ ขอตีแนวรับไว้ก่อน มีโอกาสนะคะ อย่างที่แจ้งไปก็คือ ตอนนี้ราคาขึ้น พัก ขึ้น พัก ขึ้น แล้วตอนนี้เริ่มที่จะมีการพักตัวที่มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าก่อนหน้าที่ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ มีโอกาสเหมือนกันที่ราคาจะเกิดสัญญาณแบบนี้ อาจจะเป็น A B แล้วลง C อาจจะมาเกิดสัญญาณ hidden อะไรแถวๆนี้แล้วปรับตัวขึ้นไปต่อ หรือว่าเกิดสัญญาณ hidden กับสวิงนี้แล้วปรับตัวขึ้นไปต่อ ซึ่งเราก็จะต้องรอ confirm ใน time frame เล็กๆอีกทีหนึ่งนะคะ หากราคาปรับตัวลงมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วมีการเคลื่อนที่ครบจบ ห้า สวิง เกิดสัญญาณ hit ไม่ทำ new low อี เอ็ม เอ จากเดิมที่ support อยู่ด้านบนอย่างนี้ เราก็จะช้อนตัดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมาเป็นแบบนี้ เราก็จะหา follow ตรงนี้ อี เอ็ม เอ ใน time frame เอ็ม สิบห้า ก็จะมาตัดอยู่แถวๆนี้ ซึ่งมันก็จะ support บริเวณแผนที่เราเข้า มันก็จะอยู่แถวๆนี้นะคะ อันนี้มุมมองแรกก็คือ ยังพักตัวตรงนี้นะคะ พักตัวใหญ่ๆแล้วขึ้นไปต่อ ซึ่งอันนี้เราก็จะเก็บไปทีละแนวต้านนะคะ ต้องดูว่าจะสามารถผ่านต้านบริเวณนี้ บริเวณนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่านะคะ ถ้าผ่านขึ้นไปได้ก็มีโอกาสเลยที่ราคาจะไปถึงต้านด้านบน แล้วก็พักตัวอีกทีหนึ่งตรงแถวๆนี้ แล้วก็ขึ้นต่อ แต่ถ้าเกิดว่าราคานะคะไม่สามารถผ่านต้านแถวๆนี้ไปได้ แล้วราคาปรับตัวลง ลงมา อันนี้เกิดสัญ ลงมาแล้วเกิดสัญญาณฮิตไม่สามารถทำ new high แล้วราคาปรับตัวลงมาอีกรอบหนึ่ง เกิดการพักตัวเล็กๆ แล้วก็ลงพักตัวเล็กๆ อย่างนี้ ถ้าการพักตัวของเขาตรงนี้ กับตรงแถวๆนี้เนี่ยพอๆกัน มีโอกาสเลยที่ราคาเขาจะปรับตัวลงมาเป็น new low เหมือนที่ time frame เอช หนึ่ง เราเราวางแผนไว้เนอะก็คือยังมีโอกาสที่ราคาจะลงมาได้อีกหนึ่งสวิง แล้วก็อาจจะมาพักตัวแถวๆนี้ แล้วก็ปรับตัวลงมาอีกรอบหนึ่งก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เกิดได้ทั้งสองหน้าเลย รอ confirm ใน time frame เล็กๆนะคะ ก็ดูใน เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า เนอะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทิศทางที่เราคิดไว้นะคะ สอดคล้องกับ อี เอ็ม เอ หรือเปล่านะคะ รวมทั้งดูสถานะการเคลื่อนที่ ดูการเคลื่อนที่ Elliott Wave ประกอบด้วยเนาะ เอาความรู้ทั้งหมดที่เราเรียนมาประกอบร่วมประกอบการตัดสินใจ แล้วก็กดเข้าเทรดนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะว่าเรามีนัดไลฟ์สดกัน ก็เวลากี่โมงเดี๋ยวมาแจ้งวันนี้ตอนเย็นอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ